คุณยังเจ็บอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ค่อยยังชั่วแล้วล่ะ
คุณไม่น่าทำถึงขนาดนี้เลยนะคะ เพราะคุณช่วยหนูไว้แท้ๆคุณเลยต้องมาเจ็บตัวเอง
เราจะให้ฉันปล่อยให้เธอรถชนเหรอ ในเมื่อเธอเป็น
เป็นคู่หมั้นของพี่ปุ๊
ในเมื่อเธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันต่างหาก
คะเจ็บตรงไหนคะ
มันเย็น
โทษค่ะ
ตายแล้ว ทำไมมาจับมือกันกระหนุงกระหนิงอยู่อย่างเงี้ย แล้วนางเด็กดาวมีแผนจะจับคุณน้อง
นี่มันลูกคุณน้องกับนางเด็กดาวจริงๆด้วยนี่ค่ะแม่ นี่คุณน้องทำกับวดีเกินไปแล้วนะคะ บอกว่าดีว่าจะพาแม่ของอีเด็กดาวไปรักษาโรคมะเร็งอะ แต่ที่แท้ตัวเองก็ไปนั่งจู๋จีกับมันน่ะ
ทีนี้รู้หรือยังล่ะว่าไอ้แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าลูกมัวแต่เฉยไม่คิดทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะมีหวังว่านางเด็กดาวเนี่ยได้แย่งคุณน้องไปจากลูกแน่ๆ
ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ ผมพาแม่ดาวเนี่ยไปสถานบำบัด ขากลับรถเสีย แล้วข้อมือผมซ้น ดาวก็ช่วยประคบให้ก็เท่านั้นเองครับ
แค่นี้เหรอคะ คำอธิบายที่คุณให้กับวดี วดีว่ามันเกินไปแล้วนะคะ ใครมาเห็นก็ต้องพูดเหมือนวดีอะวดีมันเกินอาการคำว่าอากับหลานสะใภ้นะคะ
ทำไมความคิดคุณไม่เคยพ้นเรื่องนี้สักที ผมไม่เคยลืมนะว่าดาวเป็นคู่หมั้นของนายปุ๊ ผมแค่ช่วยเหลือดาวตามที่นายปุ๊ขอร้องก็เท่านั้นเอง
แต่คนที่เขาไม่เข้าใจล่ะคะ เพื่อนวดีหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัววดีอะ จะให้เขาเข้าใจว่ายังไงอะคะที่คุณมาสนิทสนมกับคู่หมั้นของหลานตัวเองแบบเนี้ย
ใครจะคิดยังไงผมไม่สนใจหรอก เพราะผมคงเที่ยวไปอธิบายให้ใครต่อใครเข้าใจไม่ได้หรอก ผมรู้ตัวว่าผมบริสุทธิ์ใจ และดูแลดาวแทนปุ๊ก็พอละ
วดีขอโทษนะคะ ที่วดีอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นจนมากเกินไปอะ วดีเชื่อใจคุณนะคะ
ขอบคุณนะวดี ที่เข้าใจผม
แต่คุณอย่าทำให้วดีต้องผิดหวังนะคะ
ที่พอเขาพูดแค่นั้นเนี่ยแกก็เชื่อเขาเลยเหรอ
วดีรู้ค่ะแม่ว่าจริงๆแล้วคุณน้องก็เล่าเรื่องปุ๊เนี่ยมาบังหน้า แต่จริงๆแล้วเขาอยากจะใกล้ชิดนางเด็กดาวอะ
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ แกจะต้องไล่บี้คุณน้องให้จนมุมให้ได้ ผู้ชายมันก็แบบนี้แหละ ถ้าจับไม่ได้คาหนังคาเขา ตามบี้ไม่ได้มันก็ไม่ยอมรับหรอก
แต่ว่าคุณน้องอ่ะไม่ใช่ผู้ชายไก่กานะคะแม่ที่จะต้อนให้จนมุมได้อ่ะ ขืนว่าดีทำแบบนั้นนะคะ คุณน้องต้องเกลียดว่าดีแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยแล้วนี่จะทำยังไงต่อไปอ่ะว่าดีแกต้องทำอะไรสักอย่างนะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะ
ว่าไงพี่ชายทรยศ
โธ่ยายป้อม แกอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ก็มันจริงปะล่ะทีตอนอยากได้ดาวเป็นแฟนอ่ะก็ป้อมอย่างนั้นป้อมอย่างนี้ ทีตอนเนี้ยมาทิ้งเพื่อนเขาเฉยเลย พี่ปุ๊นะพี่ปุ๊ทำกับดาวได้
มันไม่ใช่นะป้อม ฉันยังไม่ได้ทิ้งดาวนะ แต่ฉันก็โทรมาบอกแกเรื่องนี้แหละ แกห้ามบอกกับน้องกับดาวเรื่องฉันเด็ดขาด เข้าใจไหมยายป้อม
ไม่เข้าใจป้อมจะบอกให้หมดเลยบอกทั้งอาน้องแล้วก็บอกดาวด้วย
เฮ้ยป้อมไม่ได้นะป้อมป้อม ป้อม
มีอะไรเหรอคะปุ๊
ไม่มีอะไรหรอกครับ น้องสาวมันกวนประสาทอะ รักไม่มีในตอนเช้าไม่ใช่เหรอครับ นอนต่อเถอะ
อาน้องคะอาน้อง อาน้องจะพาดาวไปเยี่ยมแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
ป้อมไปด้วยค่ะ ป้อมมีเรื่องจะบอกดาว
เรื่องอะไร
เดี๋ยวอาน้องได้รู้แน่ค่ะ ป้อมจะบอกอาน้องพร้อมๆกับบอกดาวไปเลย เรารีบไปกันค่ะ ดาว
ป้อม
ดาวทำอะไรอยู่หรอ
ฮะ กำลังพับนกให้แม่อยู่จ้ะ เขาบอกว่า ถ้าเราพับนกได้ครบ1,000 ตัว สิ่งที่เราอธิษฐานน่ะมันก็จะเป็นจริง เราอยากให้แม่หายอะป้อม เราไม่รู้ว่าแม่จะหายหรือเปล่า แต่นี่มันเป็นทางเดียวจริงๆนะ ทางเดียวที่เราจะทำเพื่อแม่ได้อะ
โธ่ดาว ไม่เป็นไรนะ แม่ดาวจะต้องหายเชื่อป้อมสิ นะ ไม่เอาดาวอย่าร้องไห้นะ ไม่เป็นไรนะ
จริงสิป้อม เห็นเมื่อกี้นี้ก่อนออกจากบ้านเนี่ย เห็นป้อมมีอะไรจะบอกดาวเหรอ
อ๋อ คือ ป้อมจะบอกดาวว่า วันนี้ป้อมจะไปเยี่ยมแม่ของดาวด้วยอะจ๊ะ
เหรอ
ค่ะ เออจริงสินี่ป้อมยังไม่ได้ไปไหว้นารัตกับนาวลัยเลยอะ ยังไงเดี๋ยวป้อมกลับมานะดาว อาน้องคะอาน้องพาป้อมไปหน่อยสิคะ ไปสิคะ
ป้อม ตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ก็พี่ปุ๊อ่ะ
ปูทำไม
พี่ปุ๊เขามีคนอื่นค่ะ
อะไรนะ
ถึงพี่ปุ๊เขาจะไม่ยอมรับอ่ะแต่ป้อมก็แน่ใจค่ะว่าพี่ปุ๊เขากำลังคบกับคนอื่นอยู่ ป้อมรู้ว่าพี่ปุ๊กำลังนอกใจดาวอ่ะ
ตกลงเรื่องนี้ใช่ไหม ที่จะมาบอกดาว
ค่ะ แต่พอป้อมเห็นดาวเสียใจเรื่องแม่แบบเนี้ย ป้อมก็ไม่กล้าบอกอ่ะ กลัวดาวเขาจะยิ่งเสียใจไปกันใหญ่
ดีแล้วล่ะป้อม อย่าพูดเรื่องอะไรที่กวนใจดาวอยู่เลย
แต่สักวันน่ะดาวเขาก็ต้องรู้เรื่องไม่ใช่เหรอคะน้อง
พวกเราต้องช่วยกันดูแลดาว ดูแลจิตใจของดาวให้เข้มแข็งกว่านี้
ค่ะอาน้อง
ฉันก็เคยเห็นเหมือนกันนะ พับนกให้คนป่วย ให้ฉันช่วยนะ
คุณรู้ไหมคะ ทุกๆคืนเนี่ย หนูจะอธิษฐานขอพรจากดวงดาว หนูขอให้แม่หายป่วยเร็วๆ แต่ต่อไปนี้ หนูจะอธิษฐานขอขอบคุณดวงดาวด้วย ที่ส่งให้คุณลงมา
ฉันก็จะอธิษฐานเหมือนกัน ให้แม่ของเธอหายป่วยไวๆ